สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วกับ K และ เอ็น แปด เอ็น ครับ
และบีก็มาแล้วค่ะหวัดดีเค วันนี้เราจะมาติดตั้งหน่วยความจำให้บอทของเรากันใช่ไหมเค
ใช่เลยครับ B แต่ก่อนอื่น เคมีคำถาม เราจะทำให้บอทมันจำบทสนทนาของเราได้ยังไง
อืม ก็คงต้องเก็บประวัติการคุยทั้งหมดลงใน Google Sheets แล้วพอเราถามคำถามใหม่ บอทก็ต้องกลับไปอ่านข้อความเก่าๆในชีตเพื่อทำความเข้าใจบริบทถูกต้องไหม
นั่นเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลมากเลยบี และเป็นสิ่งที่หลายคนคิด แต่วันนี้เราจะทำในวิธีที่ฉลาดและมีประสิทธิภาพกว่านั้นครับ
เอ๊ะ มีวิธีที่ดีกว่านั้นอีกเหรอ ยังไงยังไง
ความลับมันอยู่ที่เราจะไม่ทำให้ เอ ไอ ต้องมาอ่านข้อมูลจาก Google Sheet ของเราเลยแม้แต่ตัวอักษรเดียว
อะไรนะ ไม่ได้อ่านเลยเหรอ แล้วมันจะเป็นหน่วยความจำได้ยังไง งงไปหมดแล้ว
<laughs> ใจเย็นๆบี ลองนึกภาพตามนะ ความจำหรือ context ของบทสนทนาทั้งหมดเนี่ย มันถูกเก็บไว้อย่างปลอดภัยที่เซิร์ฟเวอร์ของ OpenAI อยู่แล้ว ส่วน Google Sheet ของเราในวันนี้ จะทำหน้าที่เป็นที่เก็บกุญแจครับ
ที่เก็บกุญแจ
ใช่แล้ว สิ่งเดียวที่เราต้องทำคือการเก็บกุญแจพิเศษที่ชื่อว่า previous_response_id ซึ่งเป็นเหมือนเลขที่อ้างอิงของบทสนทนา พอเราจะคุยครั้งต่อไป เราก็แค่หยิบกุญแจดอกล่าสุดจากใน Google Sheet ของเรา ยื่นกลับไปให้ OpenAI แล้ว OpenAI ก็จะใช้กุญแจดอกนั้น ไปไขตู้เซฟความทรงจำของบทสนทนานั้นๆ ออกมาให้เราเองเลย
หอ get เลย คือ Google Sheets เป็นแค่พวงกุญแจ ส่วนความทรงจำทั้งหมดอยู่ที่ OpenAI เราแค่ส่งกุญแจที่ถูกต้องกลับไปให้มัน แบบนี้ก็เร็วกว่าและปลอดภัยกว่าเยอะเลยสิ
ใช่เลยบี และนี่คือกลไกที่เราจะสร้างกันในวันนี้ครับ ส่วนคอลัมน์ Input Message Output Message ที่เราเก็บไว้ ก็มีไว้สำหรับให้เราดูเอง เพื่อตรวจสอบ หรือเอาไปใช้ประโยชน์อื่นในอนาคต ซึ่งสำคัญมาก ๆสำหรับแผนสำรองที่เราจะคุยกันตอนท้ายคลิป เอาล่ะ เข้าใจคอนเซปต์แล้ว ไปลงมือสร้างพวงกุญแจอัจฉริยะของเรากันเลย โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้า Workflow เดิมจาก อี พี หนึ่ง นะครับ แต่เราจะสมมุติสถานการณ์จริงเลยว่า เราเพิ่งเปิด เอ็น แปด เอ็น ขึ้นมาใหม่ ไม่มีข้อมูลอะไรค้างอยู่เลย ทุกอย่างเป็นกลับสีเทา เราจะสร้างส่วนเก็บกุญแจไว้ที่ท้ายสุดก่อนครับ เพิ่มโหนด Google Sheet เข้ามาต่อท้ายโหนด Output Message ได้เลย
เพิ่มแล้ว
ใช่เลยบี เราจะให้มันบันทึกข้อมูลต่อท้ายแถวใช่ไหมครับ ให้เราหาในโหมด Sheet Within Document Actions แล้วเลือกที่ Append Row in Sheet ครับ
โอเค เลือก Append Row in Sheet แล้ว
พอเราเลือกแล้ว หน้าต่างตั้งค่าที่เราคุ้นเคยก็จะโผล่ขึ้นมา ทีนี้เราค่อยมาตั้งชื่อโหนดนี้ว่า Record Data กันครับ
ขั้นตอนต่อไปก็คือการเลือก Credential สำหรับใครที่ยังไม่มีก็ให้กด Create New นะครับ ส่วนในคลิปนี้ เคจะขอเลือกอันที่มีอยู่แล้ว ชื่อว่า Google Sheet Account เป็น Service Account A P I ต่อมาในช่อง Document ให้เลือก From List แล้วเลือกไฟล์ Google Sheet ที่เราเตรียมไว้ ในคลิปนี้ของเคจะชื่อว่า hashtag response A P I agent นะครับ จากนั้นกดไอคอนลูกศรเล็กๆ ท้ายช่อง Document เพื่อเปิดไฟล์ Google Sheet ของเราขึ้นมาในแท็บใหม่ครับ
เปิดแล้ว
ใน Google Sheet นี้ เคได้ตั้งชื่อชีตและคอลัมน์ไว้เรียบร้อยแล้ว ชื่อคอลัมน์จะมี date and time username input message output message previous response I D user I D ครับ กลับมาที่หน้า N eight N ของเรา ทีนี้ในช่องชีตให้เราลองกดเลือกดูนะครับ ตรงนี้มีtrick แนะนำนิดนึงนะครับสำหรับบางท่านอาจจะยังไม่เห็นชื่อชีต previous response I D ที่เพิ่งสร้างไปโผล่ขึ้นมาใน list ถ้าเป็นแบบนั้นไม่ต้องตกใจนะครับ ให้ลองกด back to canvas กลับไปหน้า workflow หลักก่อน แล้วค่อยเปิด Node Record Data ขึ้นมาอีกครั้ง N eight N มันก็จะ refresh แล้วดึงชื่อชีตล่าสุดมาให้เราเองครับ
อ๋อ เป็น trick สำหรับ Refresh List Sheet นั่นเอง โอเค บีเจอแล้ว กดเลือกได้เลย
หลังจากนั้นจะมี values to send โชว์ขึ้นมา จะมีช่องต่างๆ ที่มีชื่อตามคอลัมน์ที่เราตั้งชื่อไว้ใน Google Sheet หลังจากนั้นให้ B กลับสู่หน้า Canvas แล้วกดปุ่ม Test Workflow สีแดงที่อยู่ด้านล่าง
โอเค กดแล้ว
โอเค ทีนี้ให้ส่ง message แรกเข้าไปที่บอทของเราใน Telegram เลยนะครับ เช่น สวัสดี
เรียบร้อย
ตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่า Node Input Message A I Response A P I และ Output Message ทำงานสำเร็จแล้ว ส่วน Node Record Data ของเราจะขึ้น Error สีแดง ไม่ต้องตกใจนะครับ ที่มัน Error ก็เพราะเรายังไม่ได้ตั้งค่าคอลัมน์ให้มันนั่นเองครับ
โอเค เปิด Record Data ขึ้นมา เฮ้ย เค ดูที่หน้าต่าง Input สิ ตอนเนี้ยมันมีข้อมูลจากโหนดอื่นๆโผล่มาให้เราเลือกเราด้วย
เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็สามารถตั้งค่าคอลัมน์ต่างๆ โดยการลากวางได้ตามปกติเลยครับ ซึ่งเริ่มจาก Date and Time ฝั่ง Input จะมี Variable and Context ให้กางออกมา จะเจอ Dollar Sign Now ให้ลากมาใส่ Date and Time ครับ Username ลาก Message Chat Username จาก Node Input Message ส่วน Input Message ก็ลาก Message Text จากโหนดเดียวกันมาใส่
Output Message อันนี้ง่ายเลย ลากมาจาก Output Content Text ของ Node A I Response A P I
และหัวใจสำคัญ previous response I D ลากค่า I D ของมันมาใส่ครับ
สุดท้าย User I D ก็ลาก Message Chat I D จาก Node Message มาใส่ ครบแล้วเค
สมบูรณ์แบบ ตอนนี้ที่เก็บกุญแจของเราพร้อมใช้งานจริง ๆ แล้วครับ ให้เรากดปุ่ม Test Step ที่มุมขวาบนของ Node Record Data นี้เลยนะครับ เพื่อทดสอบแค่โหนดนี้โหนดเดียวอีกครั้ง เรียบร้อย ลองดูที่หน้าต่าง Output ด้านขวามือของโหนดสิครับ
มีข้อมูลโชว์แล้ว งั้นขอลองสลับไปดูที่ไฟล์ Google Sheet หน่อยนะ เฮ้ย มาแล้ว ข้อมูลกุญแจของเราถูกเก็บในชีตเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องเลยครับ B ตอนนี้เราได้สร้างส่วนที่ทำหน้าที่เก็บกุญแจของทุกการสนทนาลงในพวงกุญแจของเราได้สำเร็จแล้วครับ
โอเค พอเรามีที่เก็บกุญแจแล้ว ก็ได้เวลาไปสร้างส่วนที่จะหยิบกุญแจนี้ไปใช้งานแล้วสินะ
ไปลุยกันต่อเลยครับ
เอาละครับ ตอนนี้เรามีส่วนเก็บกุญแจที่ท้าย Workflow แล้ว ขั้นตอนต่อไป เราจะย้อนกลับมาที่หน้าบ้าน เพื่อสร้างส่วนที่จะหยิบกุญแจ เอากุญแจดอกล่าสุดไปใช้งานครับ กลับมาที่หน้าหลักสุดครับ เราจะเพิ่มโน้ต Google Sheet เข้ามา
โอเค เพิ่ม Google Sheet มาแล้ว อ่า มันขึ้นเป็น list action ทางขวาให้เลือกก่อน
ใช่แล้วครับ โหนดนี้เราจะให้มันทำหน้าที่อ่านข้อมูลจากพวงกุญแจของเราใช่ไหมครับ ดังนั้นใน list action ให้เราหาและเลือกที่ get row in sheet ครับ
โอเค เลือก Get Row in Sheet แล้ว
ต่อไปคือการเลือก credential ครับ ใช้อันเดิมที่เราใช้ในโหนดที่แล้วได้เลย Operation ก็เป็น get row ที่เราเลือกไว้ จากนั้นก็มาที่ช่อง document นะครับ ให้เราเลือก from list แล้วก็เลือกไฟล์ hashtag A P I agent ของเรา ต่อด้วยช่อง sheet ก็เลือก from list อีกครั้ง แล้วก็เลือก sheet previous response I D ครับ
โอเค เลือก Document กับ Sheet เรียบร้อย
เยี่ยม ทีนี้เรามาที่ส่วนสำคัญคือการตั้งค่าในช่อง Filter ในช่องคอลัมน์ให้ใส่ user I D ส่วนในช่อง value เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เคลืม ให้ย้อนกลับไปที่ input message ลากเส้น output ของ input message ไปต่อที่ input ของ Node Google Sheet ที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ อ๋อ แล้วโหนด Google Sheet นี้ให้ตั้งชื่อว่า set previous response I D ครับ
โอเค ตามทันอยู่
ทีนี้ฝั่ง Input ของ Node Set Previous Response I D จะมีข้อมูลของ Node Input Message มารออยู่ ให้เราลากเอา Message Chat I D มาใส่ในช่อง Value
โอเค เรียบร้อยแล้ว พอลองกด Test Step ดู อ๋อ มันไปดึงข้อมูลที่เราเพิ่งบันทึกไปเมื่อกี้มาให้
ต่อไปเราจะใช้ node code ครับ เพิ่มเข้ามาต่อได้เลย แล้วแปะโค้ด JavaScript ที่เคเตรียมไว้ให้ใต้คลิปได้เลย โหนดให้ตั้งชื่อว่า lookup underscore last row
แล้วทำไมเราต้องใช้ node code ด้วยอะ
เหตุผลที่เราต้องใช้ node code แล้วก็ใช้โค้ดนี้ เพราะว่าเวลาคุยกับ A I Chatbot ไปเรื่อยๆ ประวัติการคุยกับ A I Chatbot จะเยอะขึ้น แต่เราต้องการแค่ previous response I D จากประวัติการคุยกับ A I ครั้งล่าสุดเท่านั้น ซึ่งจะอยู่ row ล่าสุดของ Google Sheets ครับ จากปกติถ้าไม่มี node code ดักเอาไว้ Output ที่ได้จาก Google Sheet จะออกมาทุก row เลยที่มีในประวัติ
โอ้ ดีเลย งั้นลองกด Test Step ที่โหนดโค้ดนี้ดูนะ โอเค Output ออกมาแล้ว
เยี่ยมเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้กุญแจดอกล่าสุดมาอยู่ในมือเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้เรามีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะบี สังเกตไหมว่า Workflow ของเรามันมี สอง เส้นทางแล้ว
จริงด้วย มีเส้นที่วิ่งไปหา node set previous response I D กับอีกเส้นที่วิ่งตรงจาก input message ไปหา node A I แล้วจะเอามันกลับมารวมกันยังไงย่า
เราจะใช้โหนด Merge ครับ เพิ่มเข้ามาต่อท้ายโหนด Lookup Last Row ในการตั้งค่านะครับ ในช่องโหมดให้เราเลือกเป็น Combine และในช่อง Combine by ที่โผล่ขึ้นมาให้เลือกเป็น All Possible Combination นะครับ
โอเค ตั้งค่า merge เรียบร้อย
ลากเส้น Output จากโหนด Input Message เข้ามาเป็น Input สอง ครับ
โอเค รวมร่างเรียบร้อย
เยี่ยม แต่ก่อนที่เราจะไปเชื่อมต่อกับ A I นะครับ เรามาทดสอบกันก่อนว่า Node Merge ของเรามันทำงานถูกต้องหรือเปล่า ลองกด Test Step ที่ Node Merge นี้เลยครับ
กดแล้ว ที่หน้าต่าง Output มันเอาข้อมูลจากสองทางมารวมกัน มีทั้งข้อมูลจาก Lookup Last Row Input หนึ่ง และข้อมูลจาก Input Message Input สอง เลย
ใช่ พอเราเห็นแล้วว่ามันรวมข้อมูลได้ถูกต้อง ทีนี้แหละ เราถึงจะมั่นใจเอาไปใช้ต่อได้ โอเค สุดท้ายก็แค่ปรับเส้นทางนิดหน่อย คือ ลบเส้นเก่าที่เคยวิ่งตรงจาก Input Message ไปหา A I Response A P I ทิ้ง แล้วลากเส้นใหม่จาก Node Merge ไปที่ A I Response A P I แทนครับ
จัดระเบียบจราจรใหม่ เข้าใจแล้ว
ขั้นตอนสุดท้ายจริง ๆ ของการอัปเกรดแล้วครับ ให้เราเปิดโหนด A I Response A P I ขึ้นมา
เปิดแล้ว
ไปที่แท็บ Body นะครับ ต่อไปเราจะเพิ่มพารามิเตอร์ใหม่เข้าไป หนึ่ง ช่อง โดยตั้งชื่อว่า previous response I D จากนั้นในช่อง value ของมัน เราก็แค่ลากข้อมูล previous response I D จาก Node Merge ของเรามาวางได้เลยครับ ซึ่งข้อมูลนี้จะมาจาก Input หนึ่ง
วางเรียบร้อย อ๋อ เท่ากับว่าตอนนี้ A I Response A P I จะได้รับทั้งข้อความใหม่จาก Input สอง และ Previous Response I D หรือกุญแจล่าสุดของเราจาก Input หนึ่ง พร้อมๆกันแล้ว
ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เลยบี Workflow ของเราอัปเกรดเสร็จสมบูรณ์แล้ว แต่ก่อนที่เราจะไปทดสอบใหญ่กันนะ เรามาทดสอบการทำงานทั้งหมดที่เราเพิ่งต่อกันใหม่ก่อนดีกว่า
ยังไงหรอเค
เรามีข้อมูลจากการทดสอบครั้งก่อนๆค้างอยู่ในทุกโหนดอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราสามารถกด Test Step ที่โหนดสุดท้ายสุดของ Flow เราได้เลย คือโหนด Record Data เพื่อดูว่าข้อมูลมันจะวิ่งผ่านทุกโหนดที่เราเพิ่งแก้ไขมาได้สำเร็จหรือเปล่า
อ๋อ กด test ที่โหนดปลายทางทีเดียวเลย ได้เลย กดแล้วนะ เฮ้ย มีแจ้งเตือนเข้า Telegram แล้วอะเค
บอทตอบกลับมาแล้ว เยี่ยมเลย นั่นคือมันทำงานผ่านไปถึง Output Message แล้ว ทีนี้ลองไปดูที่ Google Sheets ของเราครับ ว่าข้อมูลการทดสอบครั้งล่าสุดนี้ ถูกบันทึกเป็นแถวใหม่หรือเปล่า
มาแล้วเค แถวใหม่ล่าสุดโผล่มาแล้ว
สมบูรณ์แบบ นั่นแหละคือการยืนยันว่าข้อมูลของเราวิ่งจาก Input ผ่าน Merge ที่เราเพิ่งสร้าง เข้าไปที่ A I ส่งออกไปที่ Output และไปจบที่ Record Data ได้สำเร็จ ท่อส่งข้อมูลของเราสมบูรณ์แบบแล้ว
โอเค ตอนนี้มั่นใจแล้วว่าทุกอย่างเชื่อมกันถูก
เอาล่ะ ทีนี้แหละ ได้เวลาทดสอบใหญ่ของจริงกันแล้ว
พร้อมมาก ลุย
เอาละครับ ตอนนี้ Workflow ของเราอัปเกรดเสร็จสมบูรณ์แล้ว ได้เวลามาพิสูจน์คอนเซปต์พวงกุญแจที่เราคุยกันไว้ตอนต้นคลิปกันแบบเน้นๆเลยครับ
มาเลย จะทดสอบยังไงดีเค
เคจะทดสอบโดยการให้ข้อมูลกับมันเป็นชิ้นๆ แล้วดูว่ามันจะสามารถจดจำและเชื่อมโยงข้อมูลเหล่านั้นได้หรือไม่ เคจะเริ่มจากกด Test Workflow แล้วแนะนำตัวก่อนเลยครับ พิมพ์ว่า ผมชื่อเค
โอเค ส่งแล้ว
บอทตอบกลับมาว่า มิวมิวยินดีที่ได้รู้จักนะเค ฉันชื่อมิว มีอะไรให้หนูช่วยไหมจ๊ะ
เยี่ยมเลย ตอนนี้ชื่อของ K ถูกบันทึกเชื่อมกับกุญแจของเราเรียบร้อยแล้ว ต่อไป K จะให้ข้อมูลอีกชิ้นหนึ่งครับ กด Test Workflow อีกครั้ง แล้วพิมพ์ว่า ไปกินกะเพราขาหมูมา ร้านอยู่ตรงแถวริมแม่น้ำ อร่อยมาก
โอเค ส่งข้อมูลเรื่องร้านอาหารไปแล้ว บอทตอบกลับมาว่า เมียวเมียว โอ้โห ร้านริมแม่น้ำแบบนี้ น่าลองมากเลยนะเค กระเพราขาหมูร้อนๆ คงหอมมากๆเลยสินะ อย่าลืมแบ่งให้แมวอย่างฉันบ้างนะ
เยี่ยมเลยครับ ตอนนี้มันมีข้อมูลในหัว สอง อย่างคือ หนึ่ง. ชื่อของเราคือ K สอง. เราเพิ่งไปกินกะเพราขาหมูร้านริมน้ำมา ทีนี้แหละคือการทดสอบของจริง เคจะลองถามคำถามที่ทดสอบความจำทั้งสองเรื่องพร้อมๆกันครับ กด Test Workflow อีกครั้ง แล้วพิมพ์คำถามนี้เข้าไปเลย สวัสดี รู้จักชื่อของผมไหม
ลุ้นมาก เฮ้ย เค มันจำชื่อได้ มันตอบว่า เมียวเมียว อย่างที่บอกไปแล้วว่าเค แต่ถ้าหนูนึกชื่อของนายได้อีกแล้วก็ดีใจมากเลยจ้ะ มีอะไรให้หนูช่วยอีกไหมคะ
เห็นไหม มันจำชื่อเราได้ แต่ยังไม่จบแค่นั้นนะ เราจะทดสอบต่อว่ามันยังจำเรื่องร้านอาหารได้อยู่หรือเปล่า เคจะกด Test Workflow ครั้งสุดท้าย แล้วพิมพ์ว่า อาทิตย์หน้าเพื่อนจากตจวมาหา พาไปกินอะไรดี
โอ้โห ทดสอบซ่อนไปอีก เฮ้ย เค ดูคำตอบมันสิ มันไม่ได้แค่แนะนำร้านอาหารทั่วไปนะ
มันแนะนำว่ายังไงบี
มันบอกว่าเมียว โอโอกำลังคิดอยู่ว่าเพื่อนจากต่างจังหวัดมาหาแบบนี้ ต้องพาไปกินอะไรที่มันพิเศษพิเศษหน่อยเนอะ ถ้านายคิดว่าชอบอาหารไทย ก็พาไปกินส้มตำหรือแกงส้ม ร้านดังริมแม่น้ำน่าจะดีนะ คิดว่าบรรยากาศดีมากเลย หรือถ้าชอบอาหารพื้นเมืองต่างประเทศ ลองไปกินอาหารญี่ปุ่นหรือเกาหลีดูสิ นี่เป็นไอเดียนะ ส่วนแมวอย่างฉันก็ชอบกินปลาดิบด้วยนะ ฮ่าฮ่าใครจะรู้ไปทานด้วยกันก็สนุกดีนะ
เห็นไหมครับ และนี่แหละคือการพิสูจน์ที่แท้จริง มันไม่ได้แค่จำชื่อของเราได้ แต่มันยังจำได้ว่าเราเคยพูดถึงร้านอาหารริมน้ำแล้วนำข้อมูลนั้นมาใช้เป็นตัวเลือกในการแนะนำเพื่อนของเราต่อ
สุดยอดเด้อ นี่มันเชื่อมโยงข้อมูลจากหลายบทสนทนาที่ผ่านมาได้จริง ๆ ด้วย
เคคิดว่าถ้าเราได้ใช้โมเดลที่ตัวใหญ่ขึ้น เอ ไอ น่าจะตอบมาดีกว่านี้ ตอนนี้เราแค่ใช้ทดสอบ ใช้ตัวเล็ก ถึงจะตอบออกทะเลไปบ้างก็ไม่เป็นไร ก็พอเข้าใจได้อยู่
ฮ่าฮ่าฮ่า
และตอนนี้เรามาคุยเรื่องแผนสำรองที่เราเกริ่นกันไว้ตอนแรกกัน
เรื่องข้อมูลหมดอายุใน สามสิบ วันกับ Context Window ใช่ไหม
ถูกต้องครับ สถานการณ์แรก ข้อมูลหมดอายุ ถ้า User หายไปเกิน สามสิบ วัน Response ID จะใช้ไม่ได้ ในอนาคตเราสามารถสร้าง flow เพิ่ม ไปดึงประวัติแชทล่าสุดจาก Google Sheet ของเรานี่แหละครับ มาสรุปแล้วยัดกลับเข้าไปใน Input ใหม่ เพื่อรื้อฟื้นความทรงจำให้ AI
โอ้เหมือนมีคนช่วยสรุปเรื่องเก่าๆ ให้ฟังก่อนเริ่มคุยใหม่
สถานการณ์ที่ สอง Context Window ล้น ถ้าเราคุยกับบอทยาวมากๆ ข้อมูลแรก ๆ ที่เคยคุยก็จะถูกลืมไป และนี่คือจุดที่ log ใน Google Sheet ของเราจะกลายเป็นพระเอกอีกครั้งครับ เราสามารถใช้เทคนิคเดียวกัน คือไปดึงข้อมูลสำคัญสำคัญจาก log ของเรามาย้ำเตือน AI อีกครั้ง เพื่อไม่ให้มันลืมเงื่อนไขที่เคยให้ไว้ครับ
สุดยอดเด้อ เข้าใจเคลียร์เลย ที่เราเก็บ log ไว้ในชีตไม่ใช่แค่ให้เราดู แต่เป็นการสร้างหน่วยความจำสำรองระยะยาว หรือ long term external memory ที่พร้อมจะถูกดึงมาใช้ได้ตลอดเวลา เพื่อแก้ปัญหาทั้งเรื่องข้อมูลหมดอายุ และ context window ล้น
ใช่เลยครับบี ตอนเนี้ย workflow ของเราก็ถือว่ามีหน่วยความจำระยะยาวที่สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ สามารถนำไปต่อยอดทำอะไรได้อีกเยอะเลย
ต่อยอดเหรอ
ลองคิดดูนะ ใน EP หนึ่ง เราสร้างหู หรือ Telegram Trigger เพื่อรับฟัง สมอง หรือ AI API เพื่อประมวลผล และปาก หรือ Telegram Send เพื่อพูดคุยกัน ส่วนวันเนี้ยเราก็เพิ่งติดตั้งหน่วยความจำให้กับสมองของมันไป
อ๋อ จริงด้วย หู สมอง ปาก ความจำ แล้วมันจะต่อยอดไปมีอะไรได้อีกอะ
มันยังขาดอวัยวะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะ ตอนเนี้ยมันทำได้แค่ฟังกับพูด แล้วถ้าเราอยากให้มันเห็นล่ะ
เห็น หมายถึงให้มันดูรูปภาพเหรอ
ถูกต้อง และนั่นคือสิ่งที่เราจะทำกันในคลิปต่อไปครับ เราจะเอา Workflow ที่มีหน่วยความจำอันนี้แหละ มาต่อยอดติดตั้งดวงตาให้กับมัน เพื่อให้มันสามารถวิเคราะห์รูปภาพที่เราส่งเข้าไปได้
เฮ้ย นี่เรากำลังประกอบร่างหุ่นยนต์กันจริง ๆ สินะ จากบอทที่คุยได้อย่างเดียว จะกลายเป็นบอทที่มองเห็น และเข้าใจรูปภาพได้ด้วย ตื่นเต้นมาก
สำหรับวันนี้เราก็ได้อัปเกรดสมองของบอทเรา ให้มีหน่วยความจำที่สมบูรณ์แบบทำให้หูกับปากของมันทำงานได้ชาญฉลาดขึ้นมาเยอะเลยนะครับ
ใช่เลย และที่สำคัญเราได้ปูพื้นฐานที่แข็งแรงมากๆสำหรับคลิปหน้าที่เราจะมาติดตั้งดวงตาให้กับมัน
ใครที่ไม่อยากพลาดวิธีทำให้บอทของคุณ สามารถมองเห็นและวิเคราะห์รูปภาพได้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ